สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง3ลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่นะครับ28นะครับมิถุนายน 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเป็นสมาชิกใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับ สำหรับนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะผมขอพูดนิดหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้มีพี่ๆสมาชิกนะครับบอกว่าในวันที่ 26นะครับผลวันที่26นะครับว่าน้องแอด ลงผลผิดนะครับเนาะก็น้องแอดก็เข้าไปย้อนรับชมดูหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆผลหลายๆเว็บหลายๆบ้านเนาะก็คือว่า ผลก็คือตามที่น้องแอดเขียนลงนะครับเนาะแต่ว่าพี่ๆสมาชิกนะครับท่านนั้นก็บอกว่าเอาแนวทางมาจากไหนประมาณนี้นะครับเนาะก็ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่เม้นตอบว่าอะไรนะครับก็คือว่าประมาณว่าเอาผมก็ตอนแรกคิดว่าผมเนี่ยก็ลงแนวทางผลผิดเหมือนกันนะครับก็เลยไปหาไล่ๆดูข้อมูลนะครับพี่ๆเนาะก็เป็นผลที่ตามที่ผมลงนะครับก็ถ้าเกิดผมลงผิดพลาดยังไงนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะก็พี่ๆสมาชิกเนาะเตือนน้องแอดก็นะครับยินดีนะครับก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีผมก็มีเบอร์นะครับเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับเวลาเลิกงานเสร็จปุ๊บต้องรีบมาลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเนาะก็อาจจะมีผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราหลุดไป1รอบมา2รอบนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมให้8 8กับ4เนาะผลที่ออก2 7 7 3 2นะครับ ทำไมไม่มา32นะครับพี่ๆเนาะก็เน้น42 82มา32หลุดไปนะครับรอบแรก ลาวสามัคคี VIP ให้3กับ7ผลที่ออก9 1 3 7 9 1 3ไม่มีใครรูดที่3เข้าไปที่13ใครเอา7ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่79นะครับตรงๆมาตัวเจาะเนาะ ส่วนลาว VIP นะครับให้0กับ4ผลที่ออก4 5 2กับ04นะครับของเราท่านใดนะครับเอาตัวเด่นเนาะไปประกบคู่หรือว่าไปวิ่งไปรูดนะครับก็เข้าไปเต็มๆเนาะ04นะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่มีโชคด้วย ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆเนาะตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับผม ลาวสามัคคีวันนี้ผมให้ไปที่เลข2กับเลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับ21 24 27 62 63 67 3ตัว 627 นะครับผม ขอให้ 2 ยังอยู่นะครับ ขอให้ 2 ยังอยู่เนาะ ลาวสามัคคีนะครับ VIP นะครับ ให้ 8 กับ 2 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 81 83 87 21 23 27 3 ตัว 283 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับ ให้ที่เลข 7 70 72 74 10 12 14 3 ตัวนะครับ 174 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้ลงเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็โดนพี่ๆสมาชิกบ่นมาว่า ลงแนวทางช้านะครับเนาะผมก็ต้องขอโทษอย่างที่ผมแจ้งไว้บางครั้งเนาะบางครั้งผมแจ้งไว้ในคลิปว่านะครับผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆก็คือทำงาน8โมง8โมงเลิก5โมงครึ่งนะครับถ้าวันไหนมีโอก็เลิก2ทุ่มนะครับเนาะก็อาจจะลงแนวทางช้ายังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำงานประจำนะครับพี่ๆเนาะก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่า YouTube นะครับพี่ๆช่วงนี้ก็คือว่านะครับคนดูน้อยนะครับเพราะว่ามีหลายๆอาจารย์ที่ทำแนวทางนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเนี่ยผมยอมรับว่านะครับบางครั้งแนวทางเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับยอดวิวก็ยังปังๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้นะครับ ก็มีหลายอาจารย์นะครับที่ทำแนวทางในลง YouTube เนาะก็ ไม่ว่ากันนะครับก็คือชื่นชอบใครนะครับก็พี่ๆสมาชิกก็ตามท่านนั้นนะครับก็ อยากแจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ว่านะครับที่ลงแนวทางช้านะครับเพราะว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับผมเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ